สวัสดีค่ะ กินแซ่บ by ป้าเล็กค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ กับข้าวป้าเล็กวันนี้นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะปลาส้มทอดนะคะ ตัวใหญ่ๆเลย แล้วก็แกงจืดผักหวานค่ะ แกงจืดผักหวานใส่หมูสับใส่เต้าหู้นะคะ ผักก็จะมีหอม มะเขือ แล้วก็มะระค่ะ เดี๋ยวป้าเล็กขอชิมปลาส้มก่อนนะคะ ปลาส้มไร้ก้าง ขอบีบมะนาวนิดนึง ปลาส้มเขาอร่อยค่ะทุกคน กินกับหอม หอมแล้วก็พริก แล้วก็พริก นี่นะคะ อร่อยค่ะ เข้ากันลงตัวมาก อืม จริงๆต้องกินมือนะเนี่ย มาเลยเอาเนื้อเขาเลยทุกคน อืม ต้มจืดผักหวานนะทุกคน อร่อยมาก ทำง่ายๆ ใช้เวลาทำแป๊บเดียว เรากินแต่แกงแบบเดิมๆนะคะ ก็ลองเปลี่ยนรสชาติมาทำต้มจืดบ้าง ไม่ต้องใส่ต้นหอมผักชีนะคะทุกคนใส่สามเกลือพอ ถ้าเราใส่ต้นหอมผักชีแล้ว เดี๋ยวกลิ่นต้นหอมผักชีจะไปกลบกลิ่นผักหวาน ปลาส้มอร่อยมาก พริกทอด เข้ากันมากเลยกับพริกทอด พริกขี้หนู พริกทอด นานๆเจอนะคะ ต้องขอบอกแบบนี้ แดดเดี๋ยวมีเดี๋ยวหุบเดี๋ยวมีเดี๋ยวหุบอะ แต่มันก็เลยไม่เสมอ จัดไปทุกคน อร่อย ผักหวาน เดี๋ยวป้าจะลงสูตรไว้ ช่องป้าเล็ก Channel ไปดูได้ค่ะ มันแกงจืดผักหวานทำง่ายๆ แต่ถ้าคนทำกับข้าวเป็นอะ ถ้าเห็นก็รู้แล้วว่าทำยังไง อร่อยมาก ทำกับข้าวนะทำเสร็จยังไม่ทันเก็บครัวเลย รีบมากินก่อน ข้าวเช้าข้าวเที่ยง แต่ว่าทำ หลายอย่าง หลายหน้าที่ อร่อยจริงๆไม่ได้ติงนัง <laughs> เต้าหู้นุ่มๆ เขาเรียกว่าผักหวานเนี่ยเขาเป็นผักที่มันมันมีเสน่ห์อยู่ในตัวมากๆเลยนะ รสชาติของเขาเป็นเอกลักษณ์ รสชาติและกลิ่นหาอะไรมาทดแทนไม่ได้เลยค่ะ เป็นเอกลักษณ์มากๆ อิ่มแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจทุกไลค์และก็ทุกแชร์ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ